สรุปข่าวกิจกรรมของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ดังนี้
วันที่ 11 มกราคม 2564 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน ประชุมข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัด โดยแจ้งเรื่องจากจังหวัด ข้อสั่งการในที่ประชุมกรม ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แนวทางปฏิบัติและมาตรการต่างๆ ที่เกี่ยวกับไวรัสโคโรนา 2019 ติดตามผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือน การประชาสัมพันธ์งานกิจกรรมต่างๆของกรม และของสำนักงาน เน้นย้ำการปฏิบัติตามนโยบายต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ และรับฟังปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดน่าน
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
อย่าลืมสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองทุกวันอังคารและวันศุกร์ หรือในโอกาสตี้เหมาะสมตวยนะเจ้า
ทั้งใจ กาย เราส่งเสริมก่อเกิดผล ประชาชนเบิกบาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน